สวัสดีทุกคน สนุกไหม ตรงเป้า ทำได้ดีมาก โอ้ เสียใจด้วยนะซันนี่ ทำแบบนั้นไม่น่ารักเลยนะ พวกเธอกำลังมองอะไรอยู่ กระเช้าบอลลูนงั้นเหรอ ชิลลี่ เธอต้องขออนุญาตก่อน โอ้ไม่ไม่นะชิลลี่ อย่าแม้แต่จะคิด มาทิลด้า เจ้ารถตำรวจกำลังลาดตระเวน เธอจะผ่านไปเฉยๆไม่ได้นะ ดูเหมือนสถานการณ์จะเปลี่ยนไปนะ บอลลูนลอยขึ้นไปแล้ว เธอขึ้นไปสูงมากเลย ทุกสิ่งข้างล่างดูเล็กลงไปเลย เกิดอะไรขึ้น เบอร์รี่ เธอเวียนหัวเหรอ เธอต้องหาที่ลงจอดแล้วล่ะ เธอไม่รู้วิธีลงจอดงั้นเหรอ เธอควรไปขอความช่วยเหลือนะซันนี่ เพื่อนของเธอลงมาไม่ได้ ตอนนี้เข้าใจแล้วใช่ไหมว่าการเอาบอลลูนขึ้นมันเป็นไอเดียที่ไม่ดีเลย ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัวนะ ใช้ท่อดับเพลิงของเธอทำให้ไฟเบาลง ระวังด้วย อย่าให้ไฟดับ จับเอาไว้ ซันนี่ไปหาเบาะมาให้เพื่อเธอจะได้ลงจอดอย่างปลอดภัย เย้ซันนี่ หวังว่าพวกเธอจะได้รับบทเรียนนะ ต้องขออนุญาตก่อนเสมอ ก่อนที่จะหยิบของที่ไม่ใช่ของของเรา ดีมาก ตอนนี้ไปเล่นม้าหมุนกันดีกว่า อย่างน้อยมันก็อยู่ที่พื้น เด็กๆกำลังสนุกกันเลย ได้เวลานอนกลางวันแล้วนะ ไปเถอะแบรี่
Mm.
การนอนกลางวันมันเยี่ยมมากเลยนะ แบรี่ เธอไม่ได้หลับเหรอ การนอนหลับดีต่อสุขภาพนะ ดูเหมือนแบรี่จะนอนไม่หลับ ว้าว เด็กๆรู้สึกคึกคัก การนอนหลับมันสำคัญมากๆนะ แบรี่ เพื่อนๆอยากจะชวนเล่น แบรี่ไม่มีแรงจะแข่งแล้ว เด็กๆ แบรี่รู้สึกเพลีย เพราะเขาไม่ได้นอน เป็นไอเดียที่ดี ลองเล่นชิงช้าดู แบรี่ไม่รู้สึกสนุก เธอช่วยเพิ่มพลังให้แบรี่หน่อย ดูอร่อยมากๆ แบรี่มีไอศกรีมด้วย เย้ แบรี่รู้สึกสนุกแล้ว แบรี่ เห็นแล้วใช่ไหมว่าการนอนหลับน่ะสำคัญ
Ah.
แบรี่เพลียมากแล้ว ได้เวลานอนช่วงบ่ายแล้วนะเด็กๆ แบรี่ การนอนหลับจะทำให้เธอมีพลังมาเล่นนะ
Mhm.
มาแข่งกันดีไหม เธอเห็นแล้วใช่ไหมว่าการนอนหลับมันสำคัญ
Mhm.
สนุกไหมเด็กๆ ฉันไม่คิดว่าแบรี่จะทำไอศกรีมตกอีกนะ
Mhm. Mm.
การนอนหลับคือสิ่งจำเป็น
Mhm.